มาตรฐานเนี่ย
อืม
มาตรฐานมัน2,000กว่าๆไม่ใช่เหรอ
เดี๋ยวกู2,200ไง
แล้วมันได้ส่งมาเท่าไหร่
เฮ้ยไม่ต้องซื้อหมดเหรอ
มันมีสองช้อยให้เลือกว่า เอ็กซ์ไซส์อ่ะมันจะมี3 ถึง 5กับ6 ถึง 7
อืม
แต่กูเลือก3 ถึง 5ไปแต่กูวิ่ง6 วัน แล้วกูไม่รู้ว่ามันหนักขนาดไหน
อืม กูรอไอ้ปาล์มจะเป็นเหมือนมึง
กูไม่เห็นมันจะวิ่ง
ใคร
ว่ะ
หรออ้าวมันบอกว่ามันเข้าไอ้นั่นไม่เหรอ
หมดไฟแล้วมั้ง
บางวันมันก็ไม่เข้า มันไม่ได้เข้าทุกวันเลยมันคือมันวันไหนมันแบบกลับดึกมันไม่เข้าเลยมันกลับบ้าน
ไม่เปลี่ยน
เข้าหนึ่ง เฮ้ยมือดีทั้งคู่อ่ะ
มันจะออกกำลังกายวันที่มันกลับเร็วอ่ะ
อ๋อ
เปลี่ยนเลยก็ได้เปลี่ยนสองใบเปลี่ยนหนึ่งใบพอ
มันยังโพสต์อยู่เลยออกกำลังกายให้น้ำหนักเท่าเดิมไอ้เหี้ย
มันแรกๆงั้นแหละแรกๆกูขึ้นกูไม่ได้ลดด้วยแรกๆอ่ะ
อืม
มาลดตอนช่วงเดือนที่3อ่ะก่อนจะถึงงานคอร์สมั้ง
เหลือคนเดียวที่แม่งไม่ทำอะไรเลย
มาเลยมีบอสอยู่เป็นเพื่อนกู
ไอ้บอสกูจะล่ออย่างเดียวเลย
เออบอสไม่สนที่อะไรแล้ว
โห
กูจับทหาร
ขอเริ่ม 15
ปีไหนวะ
ก็ปีอะไร
เข้าเลย
47
ก็ปีหน้ากูผ่อนผันก็อีก2 ปี
อืม
ไลฟ์จั่ว
ไอ้เจเกิดอะไร47
เดี๋ยว
หาอะไรหมี
ไอ้พี่พีทบอกว่าอะไรจับตอนอายุ21กูก็งง
ใช่ใช่แต่ 21
เออใช่ไงอีกเลย
รายงานตัว20
อ๋อ
เปิดห้า
ไม่ชอบเล่นนะต้นเกมเลยเฮียแม่งกันไม่ได้ต้นเกมอ่ะ
อืม มือมันน้อยอะ
มันมีของเล่นทั้งนั้นเลย
รอดได้ก็
แต่กูจะไปเอา Shadow Premium อยู่วะ
วันเกิด
ปล่อยเลยพี่ตีขนาดนี้
คิว จบเลย
ตัว ไป ตัวหนึ่ง
หาสอง
คีอะไรวะอ๋อ
ขี้ใหม่ขี้ใหม่
คีใหม่
พรีเมียมรอโดนแบนไอ้นั่นเลย กับทีมเกรดสี่อะห้ามเล่นคู่กับทีมเกรดเป็นเกรดสามอะ
ตี 9,000เกมทิ้ง
ไม
พอ่
ที่มันเกลียดเพราะพลังเหลือหนึ่งนี่แหละใช่ไหมเจ
เบอร์เจ็ด
ไอ้พลังเหลือหนึ่งนี่มันโคตรน่าเกลียด
ว่าอย่างก็ทำน่าเกลียดเกิน
อืม
อือหือไม่เจอหนึ่ง
บางทีแบบคิด skill เหมือนไม่อ่าน skill มาเลย
อืม
ใช้หัวใช้ส้นตีนคิดไปเนี่ยครับแอป
บูชิโร่อะไรไอ้ แล้วเห็นเขาอะไรรีจักรวาลใหม่อีกอะไอ้เหี้ยอะไร
ไม่รีไม่รี
ไม่ใช่เป็นพระเอกคนใหม่อะ
ไอ้ถ้ารีกูร้องอ่ะ กูต้องเสียเงินกี่ชาติเนี่ยกว่ากูจะได้เล่นฟูลเนี่ย
เออนั่นดิเสียวนลูปแต่ถ้าเกิดมันจบมันก็ไม่มีอะไรทำแล้วนี่
อืม
ไปเล่นเนินเหรอไม่
เล่นอะไรก็ได้ไม่ใช่ยูกิเฮียมันไปเล่นโปเกมอนไปแต่ก็แพงอ่ะ
แรง
วันพีซเลย
เออมันพีด
แต่วันพีซลองเล่นแล้วไม่หนุกเลยไม่รู้ว่ามันไม่ใช่สไตล์กู เป็นบัดดี้ไฟ ไทยสร้าง บัดดี้ไฟไทยประดิษฐ์
ญี่ปุ่นมันไม่ดังมันนี่
แวนการ์ด
เอาเลย
18
ปล่อย
เอ๊ะแป๊บนึง18ปล่อยไป
ปล่อย สแตน
แวนการ์ด21 26
14ขอ15,000เลย ปล่อยแม่งดอจัว
โอ้โหจบเลย
ก็ทันจัว ไลท์
เล่นตัวนี้อยู่ไรเฮียไรแรก
เก่งสุดแล้ว
อืม
เออร์วินอะไรดีวะ เออร์วินแปะความ เทค บ้านหนึ่ง
เสิร์ชการที่เหมือนในโซ
เหมือนไอโซหรือเหมือนเลียก็ได้ใช่ไหม
ไม่ในโซนอย่างเดียว
โซอย่างเดียว
อ๋อโอเค ลืมไหมเนี่ยเก่าแล้ว06
เพราะว่าเอาหนึ่งใบขึ้นมือ
บ้านหนึ่ง
ที่เลือดใส่หมวก
จิ้มความจริงมันเปิดก่อนเว้ย
ใช่มันเสิร์ชมัน
มันเปิดได้เลยไม่ต้องจิ้มเลย
อืม แต่มันบังคับให้มีเหมือนในโซถ้าจะเอาเข้าอะ ถ้าไม่มีในเหมือนในโซก็เอาเข้าไม่ได้
มึงเล่นโฟจังวะ
โอ้โหดาร์กกูเล่นมากี่ เล่นมาหลายรอบแล้วนะ เข้าโซ่
มึงปิดเทอมยังวะเจ๊
ปิดแล้ว
วันเสาร์มึงไปไหนไปมอ
ดราก้อน
ไม่มอง
อืม กูว่า พี่ปีเขาถามไปไหนว่าไปมอแหละ
เด็กแม่งชาร์จแต่ทิกไอ้เหี้ย แดมแม่งตกทิกอย่างเดียวเลย
ตอนมันรีด normal อยู่เลย มันตกทิก
เฮ้ยเออกูหยุดวันจันทร์มึงแล้วซัน
เออแก้วกูหยุดจันทร์อังคาร
อยู่จันทร์ดอลลี่
หนึ่งสองสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ 11 12ตารางสมัย
อ๋อ โรงเรียนใหม่เหรอ อืม
แฟนกู วันจันทร์กูไม่ต้องไปกับมันก็ได้เพราะมันไปแป๊บเดียว
กูลืมแล้วว่ะ
ถ้าไม่เกียร์สามอ่ะ ไปทายแล้วก็ได้พลังได้คิด
มีไหม
ไม่มี
โอ้ย ยิ้มยอด
กลับบ้านกูไม่ได้เอาเข้ามา 4 12 2หิวอยู่ได้
เอา จีการ์ด
เออ
สิ่งที่เราลืมไปนาน
เออเฮ้ยกูลืมไปเลยเนี่ย
แต่จีการดาวมันก็ไม่เท่าไหร่
ชี้ออแวน
พลังข้างนี้14
ปล่อย
ตี2 3 ชาร์จ1
บวก5,000
จบเทิร์น
final turn
ไม่ตาย
โอ้ยเฮีย
อะไรวะ
โคตรสวยเลย
แล้วตัวเก็บตกแดมเลย
มันอยู่นี่ไปได้เว้ย
ตัวเก็บอ๋อใช่ใช่ใช่
ทำไงดีอะตาย
ต้องยื้อก่อน
อืม
เปล่าไงความจริงกูแบบไปซุ่มเล่น dark มาเฮียแต่กูไม่อยากเล่นแม่งชนในแพทสัตว์
เอ้ย
dark เจอ dark ไม่มีความสนุกเลย
อืม มันยื้อไปยื้อมาใช่ไหมเบื่อ
มือ แป๊บนึงนะใครเริ่มหลังวะ
มึงอะ
วิคิวว่ะวิคิวย้อนหลัง กูไม่ได้ใช้ใช่ไหม
ยัง
ยัง
ถ้าใช้เดี๋ยวกูไปดูในคลิปบอก
ผมโกงครับ
ไม่เอาลงเลยที่ของใจ
สไตล์แม่ไอ้เหี้ยสไตล์ไม่ได้ สไตล์ดีวะ
เฮ้ยเจกูยังโปรเทคกูลืมโปรเทค
อะไรอย่างเงี้ยลืมทุกอย่าง
ลืมมั่วเลย
โปรเทคไปไหนวะ เนี่ยวันนั้นที่โปรเทคคิริโตหายเพราะวันนี้กูว่าเพราะแบบนี้แหละวันนั้นอะ
ไปไม่เลย ไม่ตายได้เหี้ยหน้าตาได้
มันเท่ไงกูว่า
โรบัส หมายถึงมันกาก
ยังไม่เห็นของ VF มึงเลย เดี๋ยววะ
ยิงทั้งบอร์ดไอ้เหี้ยมันทำอะไรวะ
เอาไปเลยเนี่ยลืม
เอ้ยคุ้มอยู่เนี่ย
เออยิงคิลเลอร์เทล
เออว่าเหี้ยคุ้มไม่เอา
เอามาทำที่อะไร
เสียมือ
ไม่ต้องมาหรอกไอ้เหี้ยกูเก็บของครบไปแล้วไอ้เหี้ย ช้าเกิน
อืม
ไปเลยลูกพ่อ
แค่ turn
ยิงแม่ง
แค่ turn เดียวของพี่ครบเลยไอ้เหี้ยโคตรไว แต่โดนโอเวอร์ลอดกระทืบ
บอกแล้วใส่มือเดียว หามือ
กิ้วสวัสดีหนึ่ง
แซก15,000กูถ้าเล่นหวาดกูก็จะเล่นแบบมึงนั่นแหละเจพรีเมียมอะ
เป็นยังไง
หวาดสไตล์ก็จะเล่นแบบนี้แหละ
อ๋อแบบไม่ตายนะ
อาจจะไตก็ได้เอาเจนเบรก แล้วก็ค่อยโดดหวาดมาทับอีกรอบหนึ่ง
ไม่มีใบ
7
9
โอ้ย
ต้องได้ฮิวอ่ะเจ๊ เอามายิงแม่งเลยเรียกกันมา
กูไม่กลัว แม่นแก
เท่าไหร่
36
ปล่อย
เอากิฟฟอนมายิงมัน
ปล่อยปล่อย
2 ยีแล้วนะ
เออชี้ เนี่ยกูฮิวแม่งไว้ก่อนชี้
ทิ้งเลยเหรอ บัตโซทีเดียว
ได้คีย์หนึ่งใช่ไหม
อืม
อืม
มาโซ่เนาะ เออมาโซ่
ทิ้งไม่ได้นี่ใช่ไหม 50
ไม่ได้ไม่ได้
ยิงได้
ทิ้งได้
ไป
พีจี
มือสาม
บวกอีก10,000 PG โอเคไม่ต้องนับ
ยกข้าง
เฮ้ย
จีกะ เท่าไหร่
18 28จบเลย
เดี๋ยวนะเท่าไหร่วะ28 27
ฮะ
20,000 32
32 ดิ
มึงได้ทิกหนึ่งนะ
ใช่ปะ
ใช่ใช่ 32เดี๋ยว
อืม
มันได้ทีด้วยหน่อย
ไป
ยังไงครับผม
15,000พอ
เมื่อกี่ใบ
หก
กัตทินเดโบนัสสกิลกัตทิน มาหนึ่งก๊อปสองตัว วันไหนก็ได้จากกอง
สองอืม
เออว่ะมันต้องก๊อปจากเด็กนี่ว่ะ
ใช่
ไอ้เหี้ยทั้งหมด ชิบหาย
บวก2,000
ถึงสองความถึงสอง
บ้านหนึ่ง
อ่ะ
ของ ตัวนี้
ของบูฟาส
อ๋อโอเคโอเค
อ่ะแยกมาจะได้ง่าย
เสิร์ช
ลีเจียน
<laughs> ลีเจียนเลย
กูอยากได้แบบนี้
นี่เด็กทั้งหมดแล้ว เด็กกองอย่างรวดเร็ว
อืม
มีอยู่ในโซ ขึ้นมา
กี่ใบอะ
สาม
ในโซ
อืม
มีสามไหมเหรอ
หนึ่ง สอง สาม
ไหวคิดหน่อย
ไวอยู่แล้วได้เริ่มก่อนได้ขึ้นบูฟาสก่อน
ความจริงเริ่มหลังก็ทำได้เว้ยแต่ว่ามันจะไม่หนาขนาดนั้น
มันช้า
ได้สอง
มันเบากว่าเริ่มอะ
ไปมาพรีเมียมใครเริ่มก่อนดูได้เปรียบยังไงก็ไม่รู้อะ
ไม่รู้เลย ยกเว้นได้เมย์นะ
คอบ้านหนึ่ง ช้าหนึ่ง
แต่มันเริ่มหมดก็ดูดีนะถ้ามีทีก่อน
โซมากกว่าหกได้ไงแดม
อืม
โซมากกว่า10ที่จั่วสองทิ้งมือหนึ่ง
มันเป็นสี่ป่ะเป็นสามป่ะเพื่อน ไอ้นั่นไอ้เหี้ยนั่นมันนับไหม
ไปสามแล้ว ฮะ
ไอ้เหี้ยขึ้นมืออะไม่นับดิ
ไม่นับทิ้งมือหนึ่ง
ไม่นับ
อีกรอบหนึ่ง ช้าหนึ่ง จั่วสอง
ผมกองล้างมือไอ้เหี้ย
ทิ้งมือหนึ่ง
ไว้ข้างล่างเลย
สี่
อันนี้กินปะเนี่ยมันกินหรือเปล่า
เฮ้ยขอชิ้นแล้วก็แช่กัน
ไม่กิน
ติดใจติดใจมันหักไม่ได้หรอเออเนี่ย
หยิบไปเลย
เฮียไม่หลุด ของแท้แล้ว
ฟอยล์มันติดไอ้เหี้ย
มันหาร่องแม่งไม่เจอดิ
อ่ะ ทำไมอร่อยวะ
อืม
กูไม่เคยกินเหมือนกันแต่มันอร่อยจริง
เอาเถอะ
แต่ส่วนใหญ่กูซื้อแต่ dark chocolate 80%
เรด
ซื้อ99มาแม่งกินไม่ได้เหี้ยแม่งไม่ขมชิบหายแม่งไม่มีความหวานเลยเลย
โทษครับ แปะความแล้วก็ไงเนี่ย
หาหนึ่งสแตน
15,000ทำหน้าบวก15,000นะ
อืม ลุกด้วยลุกเร็ว
อืม
เอาไม่ลุกเหรอ
พอ
ขอซ้ำไป
อืม ขอสามใบนะเมื่อกี้เช็คไปแล้ว
เอาเลยเพื่อนบวกพลังอีกเอาเร็ว
ยิง
เอาไม่บวกเหรอ
ช้าหนึ่ง บวกนี้ไปมั้ง เดี๋ยวคิดทีเดียว มันต้องไงก่อนอ่ะบวกพลังก่อนปะ
บวกก่อน
วาง ไม่กินเร็วรีบกิน
5 10 19
โอ้โห19
เป็น แถวหน้าบวกไป 30,000อ่ะ34,000เฮีย
19ใช่เหรอวะมันเยอะจังวะ
ก็เทคในการทีมบวก15,000ใช่ไหม
ไม่ถึงโซ19ใช่เหรอ
เออโซ19ก็เป็น34,000อ่ะแถวหน้า
อืม
เอ๊ะ ทำไมกูนับได้20วะ บวก2 2 3 8 20
เออ
เออ20 มา
ไอ้เหี้ยเพิ่มให้เขาอยู่
ไหนแซวเขา
19 ได้เพื่อน19
20 20มา
ก็แถวหน้าบวกไป 35,000
35,000 เอานี่กูมา
อ้าวเหี้ยลูกเต๋ากู กูตาวางให้
35แล้วก็ชาร์จหนึ่งกลายเป็น43
อันนี้ก็เห็นเป็น
ไม่มันบน6
เออบวกอีก1,000
43
อีกอ่ะ
ขอสามใบ
ยิง ไม่กูยิงไงสัตว์
เอาดี โอ้โน เฮ้ยเข้าอยู่ไม่เข้าเนี่ยว่ะโดนยิง
กูยิงทิ้ง <laughs> เข้าไง
ตี
กูยิงอีกใบเรียบร้อยร้องเลย
เอาดีมึงรวยขนาดนั้นเลยเหรอ
กักไว้น้องพี่ได้ต้นเกม
แหมพี่อุตส่าห์รำขนาดนี้
ยิงดิตายแล้วเรียบร้อยมึงจบแล้วทำอะไรไม่ได้แล้ว
เออแค่หมดแล้ววะ
เฮ้ยทำได้อยู่
แวนตี กันเปล่า กันเปล่า
ลุก
ไม่ลุกด้วยไอ้เหี้ยไม่มีบาส
ลุกใครอ่ะ
เนี่ยมึงชอบลืมอ่ะ
รู้ทำไม
อ่ะกูให้มึงคิดดีๆดิ
แป๊บนึงนะลืมอะไรวะ เพลงแครอทนะอ๋อยิงไอ้เหี้ย
เออเหี้ยนี่แหละที่กูบอกว่าถ้าเกิดถ้ามึงลืมกูก็ชนะแหละ
ใช่
ถ้าเกิดมึงไม่คิดชนะเลยเนี่ย
สองคีขอสามใบ
เออ
เท่าไหร่นะ
ไม่กูนับด้วยเหรอ
แรงที่หาย
บวก38อ่ะ
เออ
38 26แล้วก็6,000เฮ้ย27ดิ27บวก6 33บวก38
71เหรอ
ประมาณกดให้เลขแม่งเลยเชี่ยกี่ทีแล้ว
แป๊บนึงนะ 30 40 50 60 65
ไม่พอ
เฮ้ยไปเพิ่งมันไม่บวกขนาดนั้นบวก7,000ด้วย
78
บวก6 6 7
อืม
โอ้ปะเพื่อนปะ
บวก38
ปล่อยไอ้เหี้ย
78ไอ้เหี้ยสองคี
ปล่อยไอ้เหี้ย
78
ขอสามใบ
รอด
78 50 65 78
PG
เท่าไหร่นะ เอาไอ้เหี้ยเท่ากันนะปะเข้าเลยเพื่อน
78 คี คี
ไม่มี
คีไอ้เหี้ย
ยู ไหนยูอ่ะ